หนูดีมันด้วยจ้า กระดิ่งยนไงนี่ป๊าป๊านี่ตุ๊กตาหนูสวยไหมนี่
อุ้ยพี่นายนี่มันตุ๊กตาบูรพานี่นา
ใช่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปซื้อมาจากไหนอ่ะพี่นาย
ซื้อมาจากเซเว่น
ซื้อมาจากเซเว่นเลยเหรอไหนป๊าป๊าดูหน่อย
เซเว่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้โหพี่นายนี่มันตุ๊กตาบูรพาที่เขากำลังฮิตกันนี่นาพี่นายนี่ทันสมัยจริงๆเลยอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้วป๊าป๊านี่จ้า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  จ้า จ้า
โอ้โหเล่นบูรพาเป็นทหารด้วยเหรอเนี่ย
ว้าวใจครับสนุกมากเลย
ถ้างั้นพี่นายอ่ะเล่นกับบูรพาไปก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปทำธุระหลังบ้าน
ได้เลยครับ
โอเค
โอ้จ้าจ้าจ้า เฮ้ยเบื่อแล้วว่ะ จะทำอะไรดีนะ อ๋อนึกออกแล้วแกล้งพี่ดีดีกว่า เราอ่ะจะไปบอกพี่ดีว่าตุ๊กตาบุรพาเราอ่ะมันหาย แล้วก็หลอกให้พี่ดีตามหาด้วย ทำไมมันร้อนจังเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ปืนฉีดน้ำฉีดหน้าบ้านให้คลายร้อนแล้วแหละ นี่ฉีดให้เปียกเลยมันจะได้ไม่ร้อน ความร้อนออกไปจากบ้านฉันนะ แย่แล้วแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นล่ะน้องไน
นั่นน่ะสิน้องนาย
ตุ๊กตาบุรพาหนูหาย
เฮ้ย
หาบุรพา
ตุ๊กตาบูรพาหายตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่น่ะเหรอ
ใช่ ใช่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เอ้ย
จำราคาก็ผิดเอ้า แล้วมันไปหายที่ไหนอ่ะพี่นาย
หนูหนูจำไม่ได้แล้วนั่นน่ะสิน้องนายไปทำหายที่ไหนเนี่ยไปทำหายเวลาไหน
โอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่เวลามาดุน้องหรอกพี่ดีตอนนี้
อ้าว
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ดู
เราไปช่วยกันหาดีกว่าปะ
ดีดีดี
เดี๋ยวมันจะหายจริงๆปะ
เต
ตรงไหนดีพี่นาย
ไปตรงนู้นดีกว่าป๊าป๊า
โอ้ปะพี่ดี ไปช่วยน้องหาดีกว่า
มันอยู่ในนี้เปล่า
<laughs> อยู่ในนี้เหรอ เอ้ยมันจะไปอยู่ในนี้ได้ไงมันเล็กไป
ต้นไม้ใหญ่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิน้องนาย
หรือเปล่า
ไปลืมไว้ตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนนะ
ตรงนั้นหรือเปล่าพี่ดี ไปดูซิตรงต้นไม้ตรงนั้นน่ะ มีไหม
ไม่มีอยู่ในใบไม้หรือเปล่า
มีไหมในใบไม้
ไม่มีมีแต่จุดสีขาว
มี
ไม่มีเลยอ่ะป๊าป๊า
ตรงนี้ก็ไม่มีหรอ
อืม หาตรงไหนก็ไม่มีเนี่ยจะทำยังไงดี
เอ๊ะเสียงใครหัวเราะอ่ะ
นั่นสิ
อ้าว
น้องไน
น้องนาย
อะไรพี่ดีบูรพาอยู่นี่ไง มันมันก็ต้องอยู่กับหนูสิ
อ้าวไหนน้องนายบอกว่าบุรพามันหายไปไง
ก็หนูแกล้งพี่ดีอ่ะ เฮ้ยน้องไนล์ทำไมเป็นคนแบบนี้ ก็มันสนุกนี่นา
เออ ดูสิ ทำไมน้องนายเป็นคนแบบนี้อ่ะ
นั่นสิ แกพี่สนุกจังเลย เฮ้ยนี่มาขุนเขานี่นะ อืมอ๋อนึกออกแล้วไปแกล้งขุนเขาเหมือนแกล้งพี่ดีดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมานี่ก่อนหัวเราะหัวเราะหรือร้องไห้เนี่ย
ร้องไห้
เป็นอะไรเป็นอะไร
ด้วยบอกเอาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
ตุ๊กตามาลาบ้าหายนะ ตุ๊กตาพี่นายหายเหรอ ใช่แล้วครับ อ๋อไม่เป็นไรนะพี่นาย หนูแก้พี่นายหา ขอบคุณมากนะขุนเขา แบ่ พี่นายพี่นายจะหาไว้ตัวไหน พี่จำไม่ได้อ่ะ
อืมสงสัยจะแถวๆนี้ละมั้งขุนเขา อะลองหาดูก่อน ขุนเขาตรงนู้นหรือเปล่าขุนไปดูก่อนตรงนู้นมีไหม
ไม่มีนะป๊าป๊า
มีไหม
ไม่มี
ตรงนี้ก็ไม่มี
ตัวนี้ก็มันไม่เหมือนกันนะป๊าป๊า
ตรงนี้ก็ไม่มีเหรอขุนเขาขุนเขาดูดียัง
เดี๋ยว
ดูดีแล้วเหรอ
ตัวนี้ก็มันมีเหมือนกัน
ตรงนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
อยู่ตัวไหนนะ
เฮ้ย ขุนเขาเสียงหัวเราะคุ้นๆเสียงหัวเราะแบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย
อ้าวพี่นายบอกว่าตุ๊กตาแต่พี่นายหายนะ
โอ้โหพี่นายพี่นายอย่าบอกนะว่าพี่นายแกล้งอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็มาสนุกนี่นะป๊าป๊า
โอ้ยน้องนายน้องนายรู้ไหมว่าน้องนายทำแบบนี้มันไม่ดี
ก็มาสนุกนี่นะไปดีกว่า
โอ้ยขุนเขาดูสิ พี่นายอ่ะเป็นเด็กโกหกอีกแล้วขุนเขาดีไหมครับแบบนี้ ไม่ดีเลยเสียใจไหม ขุนเขาเสียใจเลยโดนพี่นายหลอกโอ้เสียใจไปแล้วอ่ะ
สนุกจังเลยแกล้งเขากับพี่ดีสำเร็จ เหลือง่ายจริงๆเลยพวกนี้ หิวน้ำจังเลยอ่ะ ไปกินน้ำในบ้านดีกว่า คุณเขา ดูสิทำไมพี่นายอ่ะถึงเป็นเด็กโกหกแบบนี้ มาหลอกให้พี่ช่วยตามหาบัวลภาทั้งๆที่มันไม่ได้หาย พี่จิตเตอร์โดนเหม็นตาเหนือเนี่ยใช่แล้วจิ๊ด
เออ ใช่พี่ดีกับขุนเขาอ่ะโดนน้องนายหลอกทั้งคู่เลยว่าบุรพาหายไปทำไมอ่ะน้องนายเป็นคนโกหกแบบนี้นะ
อืมนั่นสิ แย่แล้วแย่แล้วทุกคน มีอะไรให้อีก
อ้าว มีอะไรอีกล่ะพี่นาย
ตุ๊กตามูลพาหนูหายแล้วจะให้พี่เชื่อได้ไงล่ะน้องนายโกหกพี่มาตั้งสองรอบแล้วนะ
ใช่
ใช่จะถามรอบเอง
น้องนาย สามรอบเลยน้องนายอ่ะโกหกพี่ดีโกหกขุนเขาแล้วคราวนี้จะมาโกหกอีกเหรอเขาไม่เชื่อหรอกพี่นาย
จริงๆ
จริงๆอีกแล้วพี่ดีดูสิพี่ดีเชื่อไหมล่ะ
ไม่
เห็นไหม
แน่นอน
ขุนเขาเชื่อไหมล่ะ เห็นไหมไม่มีใครเชื่อเลยพี่นาย
มันหายจริงๆ
โอ้ ร้องไห้เลยอ่ะแต่รอบนี้เหมือนนะใช่ไหม
ก็
เหมือน
จริงหรือว่าน้องนายจะ acting เหมือน
อืมเอายังไงดีอ่ะอ่ะลองถามดูก่อนไหมลองถามดูก่อนพี่นายรอบนี้หายจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ลองเชื่อก็ได้รอบนึง หายจริงๆตาพี่หายจริงๆไหม
มองตา มองตาพี่ดี เฮ้ย สงสัยจะหายจริงๆอ่ะพี่ดี แต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะน้องไนล์หลอก แต่คราวนี้ถ้าน้องไนล์หลอกอีกน่ะ จะไม่มีใครเชื่อน้องไนล์อีกแล้วนะ ต่อไปเนี้ย
ใช่
ไม่มีใครเชื่ออีกเลย พูดอะไรก็จะไม่มีใครเชื่อ
ใช่แล้วป๊าป๊า
เข้าใจไหม
เข้าใจ พี่นายแต่ถ้าหนูตอดเพราะว่าตอนที่แล้วพี่นายหยอดหนู
ใช่ พี่นายต้องขอโทษหนูก่อน เพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะ พี่นายหลอกหนู เข้าใจไหม
พี่ดีคนเขาหนูขอโทษนะ ที่ครั้งที่แล้วหนูโกหกไปหนูจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ดูสิพี่ดี สงสัยน้องไนล์อ่ะจะสำนึกผิดแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราไปช่วยพี่นายอ่ะ ตามหาเอเลี่ยนบูรพากันดีกว่าปะ
โอเตโอเต
ปะปะ ไปตามหากัน
เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไหนกัน
อ้าวมามี
จะไปไหนกัน
เขาจะไปช่วยกันตามหาเอเลี่ยนบูรพาไงหม่ามี เอเลี่ยนบูรพาของน้องไนล์อ่ะ มันหายไป
เอ้าหรอป๊าป๊าใช่ตัวนี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เขียวเขียว
ใช่ไหมพี่นาย ตัวนี้หรือเปล่าเอเลี่ยนบูรพาของพี่นาย
ไม่ใช่เอเลี่ยนบูรพาของหนูจริงด้วย
โอ
เฮ้ย้
ย
นี่มันบูรพา
ก็เนี่ยมามีไปเจอไงป๊าป๊าวางทิ้งไว้มามีก็เห็นว่าอากาศมันร้อนก็เลยเอาเข้าไปในบ้านไงป๊า
เอา
อ๋อ แสดงว่าเอเลี่ยนบูรพาไม่ได้หายไปหรอกพี่นาย แต่ว่าหม่ามีอ่ะเป็นคนเก็บไว้ให้
ใช่แล้ว
เย้
เห็นไหมครับพี่นาย ถ้าเกิดว่าเอเลี่ยนบูรพาหายไปจริงๆ ก็จะไม่มีใครไปช่วยพี่นายตามหานะ รู้ไหม เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะไม่เชื่อเพราะน้องไนล์โกหก
ใช่ เพราะว่าน้องไนล์ชอบหลอกคนอื่น เห็นไหมครับน้องๆ ถ้าน้องๆอ่ะเป็นเด็กขี้โกหกแบบพี่นาย ก็จะไม่มีใครเชื่อ
ใช่แล้วเด็กๆก็อย่าโกหกนะเพราะการโกหกดีไหมคะ
ใช่ ไม่ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม
กดติดตามตรงช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ช่องหนูดีทีวี สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะ